แค่โยนลูกบอลนี้ให้ลงกระมังนั้นถ้าลงได้เอาเงินไปเลย 1,000 บาทแต่ถ้าไม่ลงแกจ่ายฉันมา500 บาท
โอ้ย ไม่ลงได้ไงวะ
มาจ่ายมาเลย500 บาท
ฮะ โอ้โหโคตรเซ็ง
เอาว่าไงเล่นหรือเปล่า
เล่นดิพี่แค่นี้สบายไปกล้วย
มา ไป
ลองดูลงแน่พี่
เฮ้ย ไม่ลงอะไรวะเอามา500 บาท
เป็นไปได้ไง พี่โกงปะเนี่ย
ตามกติกาจ่ายมา500 บาท แล้ว
โอเคจ่ายก็จ่าย พอใจยังพี่
โหพี่ ได้เงินเยอะขนาดนี้ ผมขอส่วนแบ่งบ้างดิพี่ครึ่งหนึ่งก็ยังดี
อ่ะเอาไปค่าขนมเป็นเด็กเป็นเล็กเอาไปแค่นี้นะอย่าโลภ
แบบนี้มันเรียกว่ารวยคนเดียวชัดๆพี่ไอ้นี่มันตัวพ่อจริงๆว่ะ
เฮ้ย อิงฟ้า นี่อาหารเย็นแกเหรอ แกลำบากยากจนขนาดนี้เลยเหรอ
วันนี้มีน้ำพริกกะปิปลาทูแล้วก็ผักสดจ้ะ
อะไรนะอิงฟ้า น้ำพริกกะปิอีกแล้วเหรอฮะนี่ฉันกินจนหน้าฉันจะเป็นกะปิอยู่แล้ว
ไม่จ้ะพี่ไอ้มีอย่างอื่นอีกจ้ะมี ที่พี่บอกให้ฉันทำก็เป็นขาหมูแล้วก็กุ้งเผาจ้ะ
แล้วไหนอะ ขาหมูกับกุ้งเผาที่ฉันสั่งอยู่ไหน
ฉันทำเสร็จแล้วพี่เดี๋ยวฉันรีบไปยกมาให้นะจ๊ะ
<laughs> ดีมันต้องอย่างนี้แหละไปยกมาเร็วฉันหิวละ
จ้ะพี่ไอ้
ใครมาเนี่ย
จะมาทำไมวะ พี่แอน โอ้กำลังหิวอยู่เลย
พี่แอนมาดีเลยจะได้กินข้าวด้วยกันจ้ะพี่
นี่โง่หรือไงฮะ ถ้าพี่สาวเธอกินด้วยเนี่ยฉันจะกินอิ่มไหมนี่เธอรีบเอาอาหารพวกนี้ไปซ่อนเลยไปเร็ว
เออแต่ตอนนี้เราก็พอมีเงินแล้วนะพี่
โอ้ยเดี๋ยวนี้กล้าหือกับฉันเหรออยากโดนสักทีไหมเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่จ้ะพี่ ทำไมเราต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะ
นี่เธอโง่เหรอฮะ ถ้าบอกให้พี่แอนรู้อะว่าเรารวยแล้วเขาก็จะมาขอเงินเธอ ฉันสั่งอะไรเธอก็ต้องทำ เร็วเอาปลาทูทอดไปเก็บ เหลือไว้แค่น้ำพริกกับผักก็พอ เร็วๆ
จ้ะ
เร็วๆ จำไว้ ว่าเราต้องทำตัวให้น่าสงสารทำตัวให้จนๆเข้าไว้ <laughs> วันนี้นี่แหละ ฉันจะทำให้พี่สาวของเธอขายสวนผลไม้ แล้วเอาเงินมาให้พวกเราให้ได้
แต่นั่นสมบัติของพี่แอนนะพี่ถ้าขายไปพี่แอนจะไปอยู่ไหนล่ะ
<laughs> หุบปากไปเลยเธอ ทำตามที่ฉันสั่งก็พอนั่งลง นั่ง แล้วก็ทำตัวให้น่าสงสารเข้าไว้ล่ะเดี๋ยวฉันไปเปิดประตูเอง
จ้ะพี่
ตอนนี้พวกเราสองคนตกงานกันทั้งคู่ครับพี่แอน พวกเราลำบากมากเลยนะครับ มีกินเท่านี้ ก็ถือว่าหรูแล้วล่ะครับ
ตอนนี้พี่เองก็แย่ ที่พี่มาที่เนี่ย ก็กะว่าจะมายืมเงินแกสองคนเอาไปซื้อปุ๋ยซะหน่อย แต่คงไม่ได้แล้วแหละ
พี่แอนทำสวนคนเดียวไม่เหนื่อยแย่หรอครับ ยิ่งอายุมากขึ้นทุกวัน ผมว่า ขายสวนไปเลยไม่ดีกว่าหรอครับ
ถ้าพี่ขาย แล้วพี่จะไปอยู่ไหนล่ะ
ก็มาอยู่กับพวกเราสองคนนี้ครับ แต่ พี่ก็ต้องแบ่งเงินให้พวกเราสองคนใช้นะครับ ระหว่างที่ผมกับอิงฟ้าหางานใหม่ จะได้มีเงินใช้ พี่ก็ จะได้มาหางานทำที่กรุงเทพไงครับ
พี่แอนทำอาหารอร่อยนี่คะ มาเปิดร้านอาหารไหม
จริงด้วยครับพี่แอน ผมยังจำรสมือของพี่แอนได้อยู่เลยนะครับ รับรองลูกค้าเยอะแน่นอนครับ
อืม น่าสนใจดี ไว้พี่จะลองกลับไปคิดดูกันแล้วกันนะ พี่ขายสวนแล้วนะ
จริงเหรอครับพี่ แล้วพี่แอนขายได้เท่าไหร่เหรอครับ
1 ล้าน
สวนง่อยๆ ขายได้ตั้งล้านหนึ่งเลยเหรอวะ
ตอนนี้พี่ไม่มีบ้านแล้วอ่ะ พี่ขอมาอยู่ด้วยนะ
ได้สิครับพี่แอน แต่ว่าพี่แอนอย่าลืมสัญญาที่ให้กับพวกเราไว้นะครับ เรื่องแบ่งเงินให้พวกเรา
พี่ไม่ลืมหรอก พี่ว่าจะแบ่งเงินให้ไอซ์กับอิงฟ้า500,000
ขอบคุณมากครับพี่แอน แต่ พี่แอนจะ โอนเงินให้พวกเราเมื่อไหร่ครับ
พรุ่งนี้เลย หิวกันหรือยัง เดี๋ยวพี่ไปทำอะไรมาให้กิน
ดีจ้ะ ฉันคิดถึงฝีมือพี่แอนจะแย่อยู่แล้ว
<laughs>
เนี่ย พรุ่งนี้เธอไม่ต้องไปธนาคารนะ บอกพี่แอนว่าเธอปวดท้อง แล้วเดี๋ยวฉันเนี่ย ไปธนาคารกับพี่แอนเองและระหว่างที่ฉันไปธนาคารเนี่ย เธอก็เก็บข้าวของเสื้อผ้าของพี่แอน ลงกระเป๋ารอไว้เลยนะ
ทำไมต้องเก็บล่ะพี่
เธอนี่มันโง่จริงๆเลยนะ เราได้เงินของพี่แอนแล้วจะให้อยู่ที่บ้านทำไม
แต่ฉันสงสารพี่แอนนะ ตอนที่เราลำบากแค่เอ่ยปากคำเดียวพี่แอนก็ช่วยเราแล้ว
ก็ฉันไม่ชอบให้คนอื่นมาอยู่บ้านเรานี่หว่า
พี่ไอ พี่แอนไม่ใช่คนอื่นนะพี่แอนเป็นพี่สาวแท้ๆของฉัน
ก็นั่นแหละคนอื่น คนในครอบครัวของฉันเนี่ยจะต้องมีแค่ผัวเมียและก็ลูกของฉันเท่านั้น ไม่รู้ล่ะ ฉันไม่ให้อยู่ฉันอึดอัดถ้าเธอไม่เชื่อฉันเนี่ย เราก็เลิกกันเลยเอาไหม
คราวก่อนฉันก็รู้สึกผิดไปทีนึงแล้วนะพี่ไอซ์ โกหกพี่แอนว่าเราจน ซ่อนอาหารดีๆไว้ไม่ให้พี่แอนกิน พี่ไอซ์พี่ลองคิดดูนะ ถ้าเราไม่มีพี่แอนเราจะมีงานทำมีกินมีใช้แบบนี้เหรอพี่
ก็ขาหมูกับกุ้งเผามันแพงเนี่ย จะให้พี่แอนมาแย่งเรากินทำไมฮะ ให้กินน้ำพริกกับผักลวกนั่นแหละดีแล้ว ไม่รู้แหละ พรุ่งนี้เนี่ย พอฉันได้เงิน500,000มาแล้ว ฉันจะไล่พี่แอนออกจากบ้าน แต่ถ้าเธอไม่พอใจแล้วก็ ย้ายออกไปพร้อมกับพี่สาวเธอเลยไป
ทำไมพี่ถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ พี่ใจร้ายมากเลยนะรู้ไหม
โหยรำคาญเว้ย อยากร้องไห้ก็ไปร้องที่อื่นไป ไป
พี่ไอซ์ เราจะทำแบบนั้นกับพี่แอนจริงๆหรอพี่ ถ้าเราทำแบบนั้น เขาก็จะเรียกว่าอกตัญญู อีกหน่อยเราทำอะไรไป มันก็จะไม่เจริญนะพี่
นี่ เธอกล้าแช่งฉันเหรออิงฟ้า
นี่พี่ตอบฉันเหรอ
เออ ถ้ายังไม่หยุดพูดนะ จะทำมากกว่านี้อีก
อิงฟ้า แกทำแบบนี้ทำไมเนี่ย
พี่แอน พรุ่งนี้พี่อย่าโอนเงินให้พี่ไอนะ พี่เชื่อฉันนะ
พี่แอนครับ ผมพร้อมแล้วครับเราไปธนาคารกันเลยไหมครับ
แล้วอิงฟ้าล่ะ
อ๋อ อิงฟ้าเขาปวดท้องนะครับก็เลยให้ผมไปแทน
ไอซ์ พี่เปลี่ยนใจแล้ว พี่จะไม่โอนเงินให้พวกเธอ
อะไรนะครับ ก็พี่สัญญาไว้แล้วนี่ นี่พี่จะผิดคำพูดเหรอ
ฉันผิดคำพูดกับคนเร็วๆอย่างแก ฉันคงไม่ผิดหรอกมั้ง ใช่ไหม อิงฟ้า
นี่ เธอพูดอะไรกับพี่แอนฮะ
ฉันเจ็บ
เธอพูดอะไร
หยุดเลย แกคิดจะหลอกเงินฉันยังไม่พอ ยังจะทำร้ายน้องสาวฉันอีกเหรอ อิงฟ้า เธอตัดสินใจซะ ถ้าเธอจะอยู่ต่อกับไอ้คนเห็นแก่ตัวแบบเนี้ย เธอก็จะเป็นกระสอบทรายให้มันซ้อมตลอดไป แต่ถ้าเธอเลือกที่จะไปกับพี่ เราก็ไปตายเอาดาบหน้า
พี่ไอซ์ เราเลิกกันเถอะ ฉันไม่อยากอยู่กับคนใจร้ายใจดำเห็นแก่ตัวอย่างพี่อีกแล้ว
ได้เลย ฉันไม่ง้อเธอหรอก อยากเลิกก็เลิก หย่ากันไปเลย เพราะฉันก็ไม่อยากอยู่กับเมียโง่ๆจนๆแบบเธอหรอก แล้วก็ไอ้บ้านหลังนี้เนี่ย มันเป็นของฉัน
อิงฟ้า บ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่
5 ล้านจ้ะพี่แอน แต่ฉันก็ช่วยออกเงินคนละครึ่งกับพี่ไอซ์ด้วย
ถ้าเกิดว่าแกอยากให้อิงฟ้าโอนชื่อบ้านเป็นชื่อแก แกก็ต้องจ่ายมา500,000แลกกับบ้านมูลค่า5 ล้าน อิงฟ้า อย่าไปเสียดายเลยให้มันไปเถอะ แลกกับอิสระของแกไง
<laughs> ได้ ตกลงตามนี้
ถ้าอย่างนั้นรอแป๊บ แกเซ็นยกทรัพย์สินนี้ซะ แล้วเขียนว่าหลังจากหย่าบ้านหลังนี้จะเป็นของไอซ์แต่เพียงผู้เดียว โอนเงินให้อิงฟ้าก่อน500,000แล้วฉันจะให้เอกสารนี้กับแก แกไปเดินเรื่องให้เรียบร้อย บ้านหลังนี้ก็จะเป็นของแก ไปกันเถอะอิงฟ้า
ไป ไปเลยไป หนึ่งเมียโง่เอ้ย ฉันนี่แหละฉลาดที่สุดเว้ย ได้บ้าน5 ล้านในราคา500,000 บาท <laughs> อุ้ย ฉลาดจริงๆเลยเว้ยเรา
พี่แอน ฉันคิดว่าฉันเสียเปรียบเขานะ
จะเสียเปรียบได้ยังไง อิงฟ้า แกผ่อนบ้านมานานแค่ไหนละ ไหนบอกพี่มาสิ
แค่ปีกว่าๆจ้ะพี่แอน
แล้วผ่อนเดือนเท่าไหร่
20,000จ้ะ
20,000แกเพิ่งผ่อนไปไม่ถึง300,000เลยนี่ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
แล้วแกจะเสียเปรียบได้ยังไง แกได้เงินมาตั้ง500,000ส่วนไอ้ไอซ์อ่ะ มันได้บ้านหลังนั้นไปก็จริง แต่มันก็ต้องผ่อนบ้านเดือนละ20,000คนเดียว ถ้ามันผ่อนไม่ไหว บ้านก็โดนยึด แล้วแบบเนี้ยใครโง่ ใครฉลาดกันแน่
แต่ฉันต้องทำให้พี่ต้องขายสวนไปนี่
เด็กโง่เอ้ย ใครขายสวน พี่ไม่ได้ขายสวนซะหน่อย นี่ พี่รู้สันดานไอ้ไอซ์อะมานานแล้ว แต่น้องพี่เนี่ยมันหลงสามีคนนี้ พี่ก็เลยขี้เกียจพูด แต่ได้จังหวะพอดีที่ไอซ์มันวางแผนให้พี่ขายสวน พี่ก็เลยเล่นตามน้ำไป แต่มันก็คุ้มค่าจริงๆ ที่ทำให้น้องสาวของพี่เนี่ยตาสว่าง
ฉันขอโทษแล้วก็ขอบคุณพี่แอนมากๆนะ
ไม่เป็นไร แต่โชคดีที่ผ่านมา ไอซ์มันคิดว่าพี่จน มันไม่เคยไปเที่ยวบ้านสวนพี่ มันก็เลยไม่รู้ว่าพี่มีสวนกี่ไร่ แล้วผลไม้ในสวนของพี่ส่งออกนอกไม่ผ่านคนกลาง มันคิดว่าพี่จน ก็ให้มันคิดแบบนั้นต่อไป จำไว้นะ ผัวที่ดีคือผัวใหม่ ผัวขี้งกแบบนั้นจะมีไปทำไม จริงไหม
จ้าพี่แอน
ไป ถ้าอย่างนั้นเรากลับบ้านสวนไปทำธุรกิจส่งออกของพี่กันดีกว่านะ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อิงฟ้านะคะ
ไอครับผม วันนี้พวกเราสองคนก็มาถามคำถามท้ายคลิปอีกเช่นเคยนะครับ
ใช่ค่ะ
คำถามมีอยู่ว่า พี่แอน ขายสวนไปได้กี่บาทครับ
อุ้ยเท่าไหร่อะคะ
จำได้หรือเปล่าครับ ถ้าจำได้อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆเลยนะครับ
แล้วก็ใครดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ วันนี้หนูกับพี่ไอซ์ก็ไปก่อนแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย